ทานไหนๆจะมีอย่างไรกี่ร้อยกี่พันอย่างมันไม่งาม เท่ากับการ ให้ตัวตนออกไปเสีย ทำลายความเห็นแก่ตนออกไปเสีย นี่เป็นการให้ทานที่งดงาม ใครจะบริจาคเงินสักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสร้างโบสถ์วิหารวัดวาอารามให้สวยสล่างงดงามไปหมด เมื่อพูดถึงพาพูดโดยภาษาธรรมะแล้ว ให้ทานนั้นยังไม่งดงาม ไม่งดงามเท่ากับการที่ทำลายความเห็นแก่ตน ออกไปเสียให้ได้ทีละเล็กทีละน้อยทานนี้งดงามกว่า เราจึงเรียกทานนี้ว่าสุนทรทาน แปลว่าทานที่งดงาม นี่เมื่อพูดถึงภาษาธรรมะโดย หลักของธรรมสัจจะแล้ว การละความเห็น แก่ตน เสียได้ ตลอดเวลานั่นแหละคือการบำเพ็ญบุญสุนทรทาน แต่ถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านแล้วก็ให้ทานเรื่อยๆไปเพื่อเอาสวรรค์วิมาน นั่นก็คือการบำเพ็ญบุญสุนทรทาน ตามแบบของชาวบ้าน ในภาษาคน ใครจะชอบอย่างไหนไม่มีใครว่าไม่มีใครตำหนิติเตียน แต่มันเป็นการทำบุญสุนทรทานกันคนละแบบ ยืนยันได้แต่ว่ามันเป็นคนละแบบอย่างหนึ่งมัน สร้างสรรสะสมตัวตน อย่างละเอียดอย่างประณีต ส่วนอีกอย่างหนึ่งนั่นมันจะทำลายตัวตน ให้หมดไปไม่ให้เหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว ทั้งสองอย่างนี้ เรียกว่าทำบุญสุนทรทานกันได้ทั้งนั้น อย่างแรกมันเป็นภาษาคนเป็นที่ชอบใจของคน เป็นที่เข้าใจได้ง่ายทำได้ง่ายสำหรับคนธรรมดาสามัญ ก็เรียกว่าทำบุญสุนทรทาน อย่างคนธรรมดาสามัญ ส่วนอย่างหลังนี้จะทำได้แต่ผู้ที่มีสติปัญญามองเห็นธรรมะอันลึกซึ้ง ว่าจะต้อง ทำลาย ความเห็นแก่ตนเรื่อยๆไป จึงจะเป็นการ บำเพ็ญบุญสุนทรธรรมสุนทรทาน พวก แรกก็สร้างอัตตาตัวตนที่งดงาม จะสร้างอัตตาให้มันใหญ่โตมโหฬารงดงาม สมบูรณ์ไปด้วยอิทธารมณ์ นานาประการ เขาทำบุญสุนทรทานเพื่อเหตุอย่างนั้น ส่วนอย่างหลังนี้ทำบุญสุนทรทาน ด้วยการ กำจัดความเห็นแก่ตนแล้วก็สร้างอัตตา ที่บริสุทธิ์ เป็นอัตตาของธรรมะ ขึ้นมาแทน ไม่ใช่อัตตาของกิเลสตัณหาหรือความยึดมั่นถือมั่น เราจะถือเอาอัตตาด้วยกันทั้งนั้น แต่อันหนึ่งมันเป็นอัตตาของความยึดมั่นถือมั่น ไปแบบหนึ่งใครชอบก็เอาไป ส่วนอัตตาอีกอันหนึ่งนั่นไม่เกี่ยวกับความยึดมั่นถือมั่น เป็นอัตตาของความบริสุทธิ์ เป็นอัตตาที่ละ ความเห็นแก่ตนออกไปได้ก่อน แล้วก็ จะมีอัตตาของธรรมะ ที่ใหญ่ยิ่งกว่าอัตตาชนิดไหน มาอยู่แทน พูดให้ตรงๆก็พูดว่า ละ ความเห็นแก่ตน เพื่อ เป็นตน อันสูงสุด ละความเห็นแก่ตน เพื่อมีตนหรือได้ตนอันสูงสุด ฟังดูเหมือนกับคนพูดเล่นลิ้นลาวน เล่นลิ้นกะลาวน พูดว่าละตัวตนเพื่อได้ตัวตนอันสูงสุด ถ้าฟังไม่ถูกก็ฟังไม่ถูกแต่ถ้าฟังถูกก็คงจะเข้าใจได้ว่า ไอ้ตัวตนชนิดที่ต้องละนั้นละมันเสียเถอะ ก็ละออกไปละออกไปมันก็จะเหลือแต่ตัวตนที่ไม่ต้องละ คือตัวตนแห่งธรรมะหรือพระธรรม พระพุทธเจ้าเมื่อท่านจะตรัสอย่างมีอัตตาตัวตน ท่านก็ตรัสเล็งถึงพระธรรม เช่นตรัสว่าธรรมทีปาธรรมสรณาอัตตทีปาอัตตสรณา นี่เป็นของสิ่งเดียวกัน มีมีธรรมะเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นสรณะก็มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นสรณะ ก็คือมีธรรมะนั่นเป็นตนไม่ใช่มีกิเลสตัณหาเป็นตน ไอ้ตนที่มา ทำให้เกิด รู้สึกในใจว่าตัวกูของกูนี่คือโมหะ คืออวิชชาคืออุปาทานทำให้ตัวตนชนิดนี้เกิดขึ้นมาเต็มแน่นอยู่ในใจ นี่มันก็เป็นตัวตนชนิดหนึ่ง ถ้าให้ความรู้สึกที่เป็นตัณหาอุปาทานเหล่านี้ออกไปหมดสิ้นก็เหลือแต่ธรรมะล้วนๆพอจะเรียกได้ว่าตัวตนของธรรมะ นี่เป็นอัตตา อันสูงสุด เป็นปรมอัตตาเป็นมหาตมะ เป็นมหาอัตตาก็มีเรียกในพระบาลี ว่ามหาตมะปิกังคตา สัทธัมโมครุกาตโพ คนที่หวัง มหาอัตตาก็พึงเคารพในพระสัทธรรม มันเป็นคำพูด ที่พอจะฟังออกขอให้ลองฟังให้ดีๆว่ามันพอจะฟังออก ว่าละตัวตนนี่เสียเถิดแล้วก็จะได้ตัวตนที่สูงสุด คือละชีวิตบ้าบ้าบอบอนี่เสียเถิดแล้วก็จะได้ชีวิตนิรันดร อย่างนี้ถ้าฟังออกมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกัน ในชีวิต ที่เป็นที่ตั้งแห่งตัวกูของกูนี่ ละ ทิ้งหรือทำลายเสียเถิด แล้วก็จะได้ชีวิตที่เป็นนิรันดร ไม่มีความหมายแห่งตัวกูของกู มันเป็นตัวตนของธรรมะ อย่างนี้ก็พูดได้